เราไปดูกันที่ WealthAlert กันหน่อยนะครับ เพราะว่ามีหุ้นอยู่หนึ่งตัวนะครับที่ในช่วงกรอบเวลานะครับประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมานี้ถือว่ามีการปรับตัวสูงขึ้น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลย และหุ้นตัวนั้นก็คือ DPAINT หรือว่าบริษัทสีเดลต้าจำกัดมหาชนนะครับ ถือว่าเป็นหนึ่งในสามหุ้นนะครับที่ทาง ตลาดทรัพย์แห่งประเทศไทยเนี่ยได้มีการกำกับมาตรการนะครับเข้าข่ายมาตรการการซื้อขายระดับหนึ่งก็คือ ที วัน มีความหมายว่าห้ามคำนวณวงเงินซื้อขายแล้วก็ cash balance ก็จะมีผลนะครับ สามถึงยี่สิบเอ็ด ตุลาคมเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าดอนมองมองย้อนไปที่ไทม์ไลน์ความเคลื่อนไหวของหุ้นตัวนี้ก็คือ DPAINT นะครับ หนึ่งเดือนที่ผ่านมาเลยปรับตัวละ ห้าสิบสี่จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ไต่ระดับจากเดิมนะครับ เจ็ดบาทห้าสิบสตางค์นะครับในวันที่หนึ่งกันยายน แล้วไปทำระดับสูงที่สุดเลยนะครับ สิบเอ็ดบาทหกสิบสตางค์ในวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน โดยในช่วงเวลาหนึ่งเดือนนี้นะครับก็คือ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก กันยายนนี้เนี่ยหุ้นตัวนี้ครับคือ DPAINT มีปริมาณหุ้นและมูลค่าการซื้อขายเข้ามาเป็นจำนวนที่มากกว่าปกติ ขณะที่ราคาหุ้นเนี่ยปรับตัวเพิ่มแบบติดต่อกันตลอดเลยนะครับช่วงเวลาทำการ ยี่สิบถึงยี่สิบแปด กันยายน ราคาหุ้นที่ปรับตัวขึ้นมานะครับก็มีข้อสงสัยแล้วครับว่าแล้วผลประกอบการของเขาเนี่ยมันจะกลับมาเติบโตได้ไหมเพราะถ้าเกิดเราไปดูงบการเงินนะครับที่ส่งไปที่ตลาดหลักทรัพย์พบแบบนี้ครับว่ากำไรสุทธิของบริษัทเอาหกเดือนแรกของปีนี้นะครับพบว่า ยี่สิบสาม ล้านบาทถามว่าเยอะหรือน้อยถ้าเกิดว่าไปเทียบกันกับช่วงนะครับหกเดือนแรกของปีก่อนหน้าตอนนั้นอยู่ที่ สามสิบสาม ล้านก็มีความหมายว่าถ้าครึ่งปีแรกปีนี้ ยี่สิบสาม ก็คือปรับลดลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับขณะเดียวกันคงไม่ใช่แค่ตัวราคาหุ้นที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับแต่ทีนี้ไปดู พี อี กันบ้างนะครับของหุ้น DPAINT นะครับทะยานปรับตัวขึ้นมานับตั้งแต่วันที่มี ไอ พี โอ ตอนนั้น ไอ พี โอ เนี่ย พี อี ของ DPAINT อยู่ที่ สามสิบสองจุดแปดศูนย์ เท่าไปแล้วแต่ตอนนี้กลายเป็นว่า พี อี ของ DPAINT เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับจนตอนนี้เนี่ย พี อี อยู่ที่ ห้าสิบจุดเจ็ดห้า เท่าไปแล้วดังนั้นสิ่งที่น่าติดตามครับก็คือว่าแล้วผลประกอบการที่คนเขามาลงทุนนี้เนี่ยมันจะเติบโตไปพร้อมกันกับราคาที่คนเขาจ่ายลงไปแล้วก็ปรับตัวขึ้น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าในช่วงเวลาแค่หนึ่งเดือนตอนนี้ พี อี ก็พุ่งขึ้นไปกว่า ห้าสิบ เท่าอย่างที่บอกไปแล้วมุมผู้บริหารก็เคยบอกแบบนี้ครับว่าแนวโน้มผลการดำเนินการครึ่งหลังปี หกห้า เนี่ยมันจะต้องดีขึ้นแล้วครับหลังจากที่ปรับขึ้นราคาสินค้าไป หกถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ไตรมาสที่สองเพื่อรักษาอัตรากำไรนะครับซึ่งตรงนั้นก็เป็นการสะท้อนนะครับราคาวัตถุดิบที่มันสูงขึ้นอันเป็นผลกระทบจากการรุกรานยูเครนของรัสเซียผู้บริหารเขายังได้ระบุนะครับบอกว่าหนึ่งในปัจจัยหนุนครับ ของ DPAINT คือการที่โรงงานใหม่ของเขาเนี่ยจะเริ่มต้นการผลิตในไตรมาสที่สามก็คือในตอนนี้แหละครับไตรมาสสาม สองพันห้าร้อยหกสิบ หกสิบห้า ราคาสีนะครับในประเทศเองก็พุ่งสูงขึ้นมาตั้งแต่มิถุนายนคาดว่าน่าจะเริ่มเห็นการฟื้นตัวนะครับของผลประกอบการเนี่ยตั้งแต่ไตรมาสนี้ก็คือไตรมาสที่สามแล้วก็ฟื้นตัวเต็มที่ในไตรมาสหน้าคือไตรมาสที่สี่นะครับเป็นต้นไปด้วยทางด้านของคุณกิตพลไพไพศาลกิจนะครับผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการนะครับแล้วก็นักกลยุทธ์ของบริษัทวิเคราะห์หลักทรัพย์ของ ยู โอ บี เค เฮียนประเทศไทยให้ข้อมูลบอกว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาครับราคา DPAINT นั้นมีการเก็งกำไรกันเยอะนอกจากนี้เป็นหุ้นที่มีการติดมาตรการการกำกับซื้อขายเป็นเพราะว่า พี อี นะครับที่ปรับตัวขึ้นไปถึงห้าสิบเท่ากว่าๆนี้เนี่ยอยู่ในระดับที่สูงแล้วตรงนี้นะครับทางด้านคุณกิตพลนะครับจาก ยู โอ บี เค เฮียน Securities ได้บอกว่า ให้นักลงทุนเนี่ยประเมินว่าในช่วงที่ผ่านมาผลประกอบการได้รับผลกระทบจากการชะลอตัวเศรษฐกิจและในอนาคตมีแนวโน้มที่ผลประกอบการนั้นจะฟื้นตัวได้หรือไม่ขณะเดียวกันอีกมุมหนึ่งครับตลาดเองอาจจะเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงปัจจัยพื้นฐานเชิงบวกแต่ราคาหุ้นอาจจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเร็วเกินเกินกว่าพื้นฐานของผลประกอบการที่กำลังจะออกมานักลงทุนเองครับก็ควรที่จะพิจารณาปัจจัยพื้นฐานของทางบริษัทเพื่อประกอบการตัดสินใจในการลงทุนด้วยครับเฟิร์นครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard Wealth กันนะครับ